สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในบทที่ 1 นะครับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 แต่ไม่เกิน 1 ล้านนะครับ เรียนกับคุณ kruhome นะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดแสงสรรค์ ก่อนจะเรียนนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ของ kruhome ด้วยนะครับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 แต่ไม่เกิน 1 ล้าน มีอะไรบ้าง ต้องเรียนอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาตรฐานและตัวชี้วัดที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ มาตรฐานค 1.1 ตัวชี้วัดป 4/1 ป 4/1 หมายความว่าข้อที่ 1 นะครับของตัวชี้วัด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะครับ จุดประสงค์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ นักเรียนสามารถเขียนและอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับตั้งแต่ 100,000 นะครับ แต่ไม่เกิน 1 ล้านนะครับ ได้ถูกต้อง ครูจะให้นักเรียนเดานะครับว่าถุงเงินทั้ง 4 ถุงนี้มีเงินแต่ละถุงเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ นักเรียนลองเดาสิครับว่าถุงที่ 1 มีเงินกี่บาทครับ ใช่แล้วครับ ถุงที่ 1 มีเงิน 6,375 บาทครับ 6,375 บาทเขียนในหลักแต่ละหลักได้แบบนี้นะครับ 6,375 นะครับ เราสามารถแสดงในหลักลูกคิดได้แบบนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นลูกคิดทั้งหมด 5 ลูกนะครับ หลัก 10 มี 7 นะครับ แล้วก็จะมีลูกคิดทั้งหมด 7 ลูกนะครับ หลักร้อยมี 3 นะครับ แล้วก็จะเขียนลูกคิดนะครับ 3 ลูกนะครับ หลักพันเป็นเลข 6 นะครับ เราก็จะมีลูกคิดทั้งหมด 6 ลูกนะครับจำนวนนี้คือ 6,375 นะครับจำนวน 6,375 นะครับ เราสามารถเขียนเป็นเลขตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะครับ 6,375 นะครับ ต่อมานะครับ อ่านว่า 6,375 นะครับ สามารถเขียนเป็นเลขไทยนะครับ ตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ 6,375 ครับ ในถุงที่ 2 นะครับ นักเรียนคิดว่ามีเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วครับ มีทั้งหมด 23,061 นะครับ เราก็จะเขียนในแต่ละหลักได้แบบนี้นะครับ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะครับ ในถุงที่ 2 นะครับ จำนวน 23,061 นะครับ เราก็นำมาเขียนในหลักลูกคิดของเราได้แบบนี้นะครับ เลข 1 อยู่ในหลักหน่วย หลัก 10 มี 6 นะครับ เลข 0 ในหลักร้อยไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ตรงนี้ก็จะ ในถุงที่ 2 นะครับ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะครับ 23,061 นะครับ อ่านว่า 23,061 นะครับ ลงท้ายด้วย 1 เราจะอ่านว่าเอ็ดนะครับ มีเลข 1 เลขเดียวเท่านั้นที่เราอ่านว่า 1 นะครับ 11 21 101 นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย 1 ก็จะอ่านว่าเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ 23,061 นะครับ มาถึงถุงที่ 3 นะครับ นักเรียนลองทายอีกไหมครับว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ ทายไม่ถูกใช่ไหมครับ ครูเฉลยเลยแล้วกันนะครับ มีเงินอยู่โอ้530,492 นะครับ เราก็จะเขียนในแต่ละหลักแบบนี้นะครับ 2 อยู่ในหลักหน่วย 9 อยู่ในหลัก 10 นะครับ 4 อยู่ในหลักร้อยนะครับ 0 อยู่ในหลักพัน 3 อยู่ในหลักหมื่น 5 อยู่ในหลักแสนนะครับ เราสามารถนะครับนำ จำนวน 534,492 มาใส่ในหลักลูกคิดได้ดังนี้นะครับ 2 อยู่ในหลักหน่วยมี 2 ลูกนะครับ 9 อยู่ในหลัก 10 มี 9 ลูกนะครับ 4 ในหลักร้อยมี 4 ลูกนะครับ 400 นั่นเอง 0 อยู่ในหลักพัน หลักพันก็จะไม่มีนะครับ เพราะเป็นเลข 0 ไม่มีสักลูกเลยนะครับ หมื่นนะครับ หลักหมื่นมี 3 ลูกนะครับ หลักแสนมี 5 ลูกนะครับ อ่านว่า 534,492 นะครับ หลักพันไม่มีเราไม่ต้องอ่านนะครับ แต่ต้องเขียนไว้นะครับ ดังนั้นถุงที่ 3 ของเรานะครับ ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเป็น 534,492 นะครับ อ่านว่า 534,492 นะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยก็ 534,492 นะครับ ตัวเลขไทย เรามาถึงถุงที่ 4 แล้วนะครับ นักเรียนลองทายดูไหม ไม่ได้นะครับ ทายไม่ถูกอยู่แล้ว ดังนั้นครูจะเฉลยเลยนะครับ ถุงที่ 4 มีเงินทั้งหมด 362,379 นะครับ เราก็นำมาเขียนในแต่ละหลักได้ดังนี้นะครับ เลข 9 อยู่ในหลักหน่วยนะครับ เลข 7 อยู่ในหลัก 10 เลข 3 ในหลักร้อย เลข 2 ในหลักพัน หลักหมื่นเป็นเลข 6 นะครับ หลักแสนเป็นเลข 3 นะครับ ทั้งหมดคือ 362,379 นะครับ เราก็จะนำจำนวนนะครับ 362,379 นะครับ มาใส่ในหลักลูกคิดนะครับ ดังนี้นะครับ เลข 9 นะครับ อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีลูกคิด 9 ลูกนะครับ หลัก 10 เป็น 7 ก็จะเป็น 7 ลูกนะครับ หลักร้อยเป็น 3 ก็จะมี 3 ลูกนะครับ หลักพันก็จะมี 2 ลูก หลักหมื่นก็จะมีทั้งหมด 6 ลูก และสุดท้ายคือหลักแสนก็จะมีทั้งหมด 3 ลูกนะครับ อ่านว่า 362,379 นะครับ นักเรียนใส่ให้ตรงหลักก็จะอ่านถูกนะครับ นักเรียนจำเลขหลักแต่ละหลักได้หรือไม่นะครับ ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ ก็จะได้ 362,379 นะครับ อ่านว่า 362,379 นะครับ อันนี้ก็คือตัวหนังสือนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยนะครับ 326,379 นะครับ อ่านเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่เขียนคนละแบบทั้ง 3 แบบนะครับ แบบแรกคือแบบฮินดูอาราบิก แบบที่ 2 คือตัวหนังสือ แบบที่ 3 คือเป็นตัวเลขไทยนะครับ เมื่อนักเรียนเพิ่มมาที่หลัก 10 แล้วนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าหลักหน่วยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 10 ลูกนะครับ เราก็จะต้อง 10 นะครับ 10 ปัดมาเป็น 1 1 10 นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย ตรงนี้มันจะเข้าใจยากนิดนึงนะบางคน ก็จะเป็นตอนแรกจะเป็น 7 ใช่ไหมครับ ตอนแรกจะเป็น 7 เมื่อบวกมา 1บวกมา 1 ก็จะกลายเป็น 10 ใช่ไหมครับ หลัก10ก็จะเป็น8นี่ครับหลัก10เป็น8หลักหน่วยก็จะกลายเป็น0นั่นเอง นะบางคนจะเข้าใจแล้วเนาะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นนะครับนักเรียนควรจะทำแบบฝึกหัด นะครับ ครูจะให้ทั้งหมด ตอนที่1เนี่ย3ข้อนะครับ นักเรียนลองทำดูนะครับทำใส่สมุดก็ได้นะครับ ตอนที่2ครูก็จะให้อีก3ข้อนะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับ ทำได้ไหมเอ่ย หลักลูกคิดแสดงจำนวนใดก็คือเขียนไว้ก่อนว่ามันคือจำนวนใดนักเรียนเห็นเนี่ย ถ้าใส่ลูกคิดในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือตรงนี้นะครับ1ลูก ลูกคิดนั้นจะแสดงจำนวนใดนักเรียนก็เขียนมานะครับ พอจะได้ไหมเอ่ย ลองทำดูนะครับ บ๊ายบาย